เปิดภาพสามีเปาวลี ลูกชายซูโม่กิ๊กในงานศพติดดินกินง่ายสมเป็นเขยสุพรรณ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อนักร้องดัง เปาเปาวลี นั้นได้ประกาศข่าวร้าย หลังสูญเสียคนสำคัญของวงตระกูล โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า รักที่สุดเลยนะคะแม่คุณ กำลังใจของหนูวันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความเสียใจอย่างมากมาย ในขณะที่สามีเปาเปาวลี นั้นก็ได้ไม่ทอดทิ้งภรรยาหลังเจอการสูญเสียครั้งใหญ่ของครอบครัว ร่วมเดินทางมาไว้อาลัย โดยเปาวลีก็ได้ระบุข้อความว่าแม่คุณละออ ใครละหารกำหนดการรายละเอียดรบกวนสอบถามเลขาเปานะคะ น้องอีฟ 0946604455 เฉพาะงานแฮชแท็กเปาวลี ต้องบอกว่าล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพของสามีเปาเปาวลี ลูกชายของซูโม่กิ๊กในงานศพติดดินกินง่ายสมเป็นลูกเขยสุพรรณโดยชาวเน็ตจำนวนมากก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ลูกเขยน่ารักจากภายในธรรมชาติจริงๆ โชคดีจังเปาวลี เอิร์ธกินง่ายอยู่ง่ายมากนี่แหละเขยสุพรรณ เขยสุพรรณน่ารักมากเลยค่ะ อยู่ง่ายมาก หายาก